ปฏิบัติแบบนี้แล้วมันเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยเราไม่สามารถ ที่เราขัดข้องปัญหาธรรมแล้วเราต้องไปหาท่านไปถามท่านได้อะไรเงี้ยมันไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะโลกณตอนเนี้ย หรือว่าแม้กระทั่งดิฉันเนี่ยอยู่ไกลๆนี่หมดสิทธิ์เลยค่ะวัดก็ไม่มีฉะนั้นดิฉันก็จะฟังตามครูบาอาจารย์ต่างๆต่างๆต้องเป็นครูบาอาจารย์ที่เรามีความสัมพันธ์กับท่านมาด้วยนะเราถึงจะ ชอบจริตที่ท่านปฏิบัติ ชอบจริตที่ท่านปฏิบัติแล้วท่านมาแนะแนวทางแล้วเราไปทำเนี่ยเรารู้สึกเฮ้ยนี่แหละเป็นตัวเรานี่แหละใช่เลยเนี่ยคือต้องเป็นครูบาอาจารย์ที่เรา ดิฉันเชื่อว่ามันเป็นความ เกี่ยวพันกันมานะเอาง่ายๆดิฉันเชื่อแบบนั้น เหมือนที่ดิฉันฟังครูบาอาจารย์หลายท่านเนี่ยฟังแล้ว ก็ดีใช่แต่ว่าเวลาเราปฏิบัติแล้วไม่ถูกจริตแฮะแต่เราไปปฏิบัติตามอาจารย์ท่านนึงโอ้นี่แหละใช่แล้วเราชอบแบบเนี้ยเราปฏิบัติแล้วเรารู้สึกว่าเราจับได้ถึงอารมณ์ความรู้สึกของการปฏิบัตินั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคอนุโมทนาสาธุบุญค่ะที่แชร์นะคะ โอเคมาฟังพี่ท่านนี้ <laughs> เขาบอกว่าโมทนาบุญกับน้องเจ้าของเรื่องครับเรื่องของน้องที่เราทำคลิปไปนะคะ เป็นประสบการณ์ชีวิตที่ฟังแล้วมีประโยชน์แก่ผู้ที่จะมาปฏิบัติมากเลยไม่มีคำว่าสายเกินไป จะปฏิบัติช้าหรือเร็วก็ถือว่าได้มาปฏิบัติแล้วอย่าท้อแท้เดินหน้าต่ออย่างมั่นใจ ปฏิบัติทุกขณะจิตที่ระลึกได้ดีแค่ไหนแล้ว อย่างน้อยก็ได้เกิดมาเป็นคนได้พบพระพุทธศาสนามีที่ยึดเหนี่ยวของจิตใจขอเป็นกำลังใจในการเดินต่อในการปฏิบัติภาวนาแผ่เมตตาโมทนาสาธุกับทุกบุญกับทุกๆบุญ อนุโมทนาสาธุบุญค่ะ ฝากน้องไปเนาะมีคนหลายคนคอมเมนต์ให้กำลังใจเยอะมากเลยค่ะ ขอให้เราทำต่อไปในสิ่งที่มันดีแล้วในสิ่งที่ถูกที่ต้องที่ควรแล้วอะไรเงี้ยนะคะขอให้น้องเดินอย่าง มั่นคงเนาะ อนุโมทนาสาธุบุญค่ะพี่ขอบคุณหลายๆท่านที่ให้กำลังใจน้องมานะคะเราก็ เป็นเราฟัง เราไปจับประเด็นเขาเอาเฉพาะสิ่งที่เราฟังแล้วรู้สึกว่า เนี่ย ดีนะที่เขาคิดเป็นดีนะที่เขา รู้ว่าสิ่งที่เขาทำมาไม่ดีดีนะที่เขา รู้สึกว่า บาปนั่นคือบาปนั่นคือกรรมดีนะที่เขาอยากขออโหสิกรรมให้เราคิดไปแบบนี้นะคะเวลาเราฟังเนาะ นั่นแหละค่ะชีวิตของคนเรามันไม่เหมือนกันเนาะ โอเค มาฟังเรื่องของคุณนี้นะคะเขาบอกว่า สาธุบุญสาธุบุญค่ะคุณนาฏบางครั้งรู้สึกท้อแท้ในการปฏิบัติ เมื่อฟังคลิปของคุณนาฏแล้วมีกำลังใจขึ้นมาเลยค่ะขอบคุณมากนะคะและขอให้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆจะติดตามตลอดไปค่ะ <laughs> อนุโมทนาสาธุบุญนะคะพี่ขอบคุณมากๆเลยเนาะ ไม่ต้องคิดอะไรนะคะพูดถึงอ่ะ การที่เราจะท้อแท้เนี่ยดิฉันไม่เคยท้อเลยนะตั้งแต่ปฏิบัติแบบกรรมฐานมา ขอให้เราตั้งจิตทุกวันเนาะ ขอให้แบบ ให้เรากล่าวไปเลยอะไรที่ดีๆถ้าเรารู้สึกว่าเราปฏิบัติแล้วเราย่ำอยู่กับที่เดิมเนี่ยให้เรากลับมาพิจารณาว่าทำไมเราย่ำอยู่ที่เดิมวะทำไมเรานั่ง ง่ายๆสมมติว่า เรานั่งสวดมนต์เนี่ยทำไมเราไม่เห็นแสงอะไรเลยทำไมเราไม่เคย ทำไมจิตเราไม่เหมือนคนอื่นทำไมคนอื่นเขานั่งแล้วเขาเห็นนู่นนี่นั่นเราจะรู้สึกท้อถ้าเราคิดแบบนี้แต่ถ้าเมื่อใดที่เรารู้สึกว่ามันเป็นการสร้างสมบูรณ์ของเราที่เราทำเนี่ยคือสิ่งที่เราจะต้องติดตัวไปเป็นเสบียงเราง่ายๆเป็นเงินเป็นทองเป็นของกินที่เราจะต้องนำไปเนี่ยให้เราคิดแบบเนี้ยเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราสามารถนำไปโลกวิญญาณได้ ถ้าเราคิดแบบเนี้ยแล้วเราก็ตั้งกับตัวเองคำพูดกับตัวเองทุกวันว่าลูกจะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบขอให้ครูบาอาจารย์จงโปรดชี้แนะแนวทางในการปฏิบัติของลูกด้วยเถิดอะไรเงี้ย เรา จะฝันเห็นครูบาอาจารย์เราที่มาบอกมาสอนเราในความฝันอะไรเงี้ยค่ะอาจจะเป็นเรื่องใดก็ตามอะไรเงี้ย ให้เรากล่าวทุกวันทุกวันอะไรที่มันเป็นสิ่งดีๆนะคะขอให้ลูกมีแรงกำลังใจในการเดินต่อทุกวันทุกวันขอให้ลูกได้ปฏิบัติทำในสิ่งที่ลูกอยากทำตลอดชีวิตนี้ ขอให้ลูกรู้เห็นตามความเป็นจริงทางหูตาจมูก ลิ้นกายใจ การเวียนว่ายตายเกิดของโลกมนุษย์โลกของสัตว์โลกของวิญญาณให้กล่าวแบบนี้ทุกวันทุกวันอันนี้ดิฉันกล่าวทุกวันนะคะนั่นแหละ กล่าวทุกวันเวลาใดก็ตามไม่ต้องเป็นเวลาที่ตั้งตอนเช้าหรือตั้งตอนเย็นก็ตามให้เรากล่าวอย่างเงี้ยทุกวันมันก็จะ จิตเราบันทึกมันก็จะ เห็นในการปฏิบัติมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะจิตเราจะรู้แล้วว่าการปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยที่หลวงตาท่านบอกว่าปฏิบัติไปนานๆเนี่ยมันจะสนุกอันเนี้ยดิฉัน confirm เลยว่าจริงจริงมันจะสนุกเพราะว่าเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยอีกโลกนึงทำไมมันเป็นเหมือน Matrix จังเลยอ่ะมันเป็นโลกเหมือนที่แบบ เหมือนหนังฝรั่งที่แบบ เป็นแสงเป็นอะไรที่เขายิงกันเป็นเลเซอร์อะไรประมาณเนี้ย อันนี้หมายถึงว่าไม่ได้เห็นตลอดนะแต่หมายถึงว่าเวลาจิตเรานิ่งๆเราเฮ้ยทำไมมันเป็นแบบเนี้ยทำไมสวดมนต์อยู่ประกายไฟเหมือนไฟมันช็อตฟุบฟุบฟุบขึ้นมาอย่างเงี้ยแป๊บขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็หายแป๊บขึ้นมาอย่างเงี้ยก็หายหรือว่าบางทีเหมือนกระแสหลอดไฟนะคะหลอดไฟลูกตุ้มน่ะมันแบบฟึบขึ้นมาเป็นแสงสีฟ้าเงี้ยฟึบฟึบฟึบแล้วก็แตกหายไปเงี้ยแล้วบอกเอ๊ะทำไมมันเป็นแบบนี้อันนี้ถามว่ามัน ตอนแรกเนี่ยเห็นนะตื่นเต้นแล้วก็พยายามจะจำอารมณ์นี้ให้ได้ว่าเอ๊ะมันต้องอยู่อารมณ์ประมาณไหนว่ามันถึงจะเกิดประมาณเนี้ยแต่เมื่อเห็นนานๆไปแล้วรู้สึกว่า มันก็เป็น อันเนี้ย เห็นตอนลืมตานะคะมันก็เป็นแบบนี้เนาะพลัง ของจิตที่เราดึงพระคาถามาสวดหรือว่า พลังงาน จักรวาลที่เราดึงมาหรือว่าพลังมันเป็นคลื่นพลังงานมันเป็นแบบนี้เองเนาะเราจะคิดแบบนี้นะคะเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่เราคิดว่ามันเป็นคลื่นพลังงานเพราะว่ามันเป็นเหมือนกระแสไฟฟ้าที่มันช็อตแล้วมัน spark กันอะมันจะเป็นลักษณะแบบเนี้ยมันไม่ใช่แบบเห็นให้เราแบบนานนะคะมันจะเป็นฟึบแตกฟึบแล้วก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ที่ว่าตอนที่เราสวดน่ะ จิตเราสายไหมถ้าจิตเราสาย จิตสวดอยู่แต่ว่าคิดไปเรื่องอื่นคิดไปเรื่องนู้นเรื่องนี้มันคิดได้พร้อมกันนะคะจิตก็สวดข้างในอีกจิตหนึ่งมันก็คิดไปเรื่องอื่นมันคิดได้พร้อมกันมันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นมันก็จะรู้สึกว่าเอ้ยวันนี้สวดไม่มีประสิทธิภาพอะรู้สึกว่าสวดแล้วจิตไม่นิ่งอะสวดแล้วคิดไปฟุ้งไปเรื่องอื่นมันก็จะไม่เกิด เนี่ยเมื่อทำไปหลายปีเข้าเราจะค่อยๆเริ่มไม่ค่อยฟุ้งอ่ะมันอาจจะมีฟุ้งบ้างบางครั้งเนี่ยบางวันมันก็มีฟุ้งด้วย แล้วก็รู้ว่าเมื่อรู้ว่าฟุ้งเนี่ยรู้ว่าจิตคิดเรื่องอื่นอยู่ก็พยายามโฟกัสอยู่กับพระคาถาที่สวดอะไรเงี้ยค่ะเนี่ยแหละค่ะมันสนุกอ่ะดิฉันว่ามันสนุก มันมีหลายเรื่องหลายราว มันมีทั้งบุญญฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์ที่ท่านพูดน่ะประมาณนี้นะคะ ให้กำลังใจนะคะค่อยๆทำไปเนาะเป็นการสร้างสมบุญไม่ต้องอะไรมากเนาะเมื่อเราไม่คาดหวังเราจะได้สิ่งนั้นมาแต่ถ้าเมื่อไรที่เราคาดหวังเนี่ยเหมือน มันไม่เกิดมันไม่ได้เรารู้สึกท้อขานว่าขานเฮ็ดว่าประมาณนี้ค่ะ นะคะโอเค มาฟังเรื่องของ น้องท่านนี้เนาะ เขาบอกว่าหนูเคยลองทำตามที่พี่นาฏบอกทุกครั้ง ทุกครั้งที่ลงสะดือจะเกิดปิติ สะอื้นในลำคอทุกครั้งเลยค่ะสะอื้นแล้วก็ยิ้มออกมาค่ะดีมากเลยค่ะอนุโมทนาสาธุบุญนะคะก็ เราก็ไป ถ้ารู้สึกว่าเราทำแล้วรู้สึกว่าดีอ่ะถูกจริตเรานะเราก็ให้ทำแบบนั้นเวลามันฟุ้งๆมันดีมากเลยนะที่มันจะต้องดูลมแล้วก็ดึงลงมาเพราะว่ามันจะ ไม่ค่อยฟุ้งนะมันต้องตามนะคะมันต้องตามความรู้สึกลงมามันไหลลงมาไหลลงมาอะไรเงี้ยมันก็จะกำจัดความฟุ้งไปได้ในระดับหนึ่ง <laughs> แล้วรู้สึกว่ามันอิ่มอ่ะมันอิ่มมันรู้สึก มันอิ่มแค่เหมือนเรากินข้าวอิ่มๆเรากินน้ำอิ่มๆแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยซัดสายสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ โอเคค่ะอนุโมทนาสาธุบุญเนาะ เรื่องอะไรอีกโอเคมาฟังเรื่องของท่านนี้ ถ้าเรื่องไหนที่ดิฉันไม่ได้ลงดิฉันจะลงวันหลังนะคะ ศาสตร์ปูดูไม่ค่อยอะไรเยอะนะคะท่านบอกว่าปฏิบัติศาสตร์ปูดูไปนานๆจะอารมณ์ดีจะแบบ หัวเราะอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยอะไรสักเท่าไหร่จะเบาๆสบายๆอะไรเงี้ยท่านบอกว่า ประมาณนี้นะคะ โอเคมาฟังพี่ท่านนี้เขาบอกว่า เรื่องของน้องคนที่ ทำเป็นคลิปเนาะ น้องถ่ายทอดเรื่องราวออกมาได้ดีมากๆเลยค่ะฟังแล้วได้คิดพิจารณาในทุกช่วงจังหวะชีวิตของน้อง ได้รู้สึกตามถึงความทุกข์และความสุขของน้องพอฟังจบรู้สึกอิ่มใจกับเรื่องของน้องมากๆเลยค่ะขอบคุณน้องมากๆน้องสอดแทรกการใช้ชีวิตควบคู่กับการนำหลักธรรม ควบคู่กับการนำหลักธรรมโดยเฉพาะคำสอนของหลวงปู่มาปฏิบัติเป็นตัวช่วยให้ชีวิตน้องดีขึ้นทั้งกับตัวเองและคนรอบข้าง น้องทำให้ตัวดิฉันเองได้พิจารณาตามหลายเรื่อง และเพิ่มกำลังใจในการปฏิบัติไปได้อีกเยอะเลยค่ะขออนุโมทนาบุญกับคุณนาฏกับน้องด้วยนะคะขอให้พบแต่ความดีสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ที่มาแชร์กันเนาะให้กำลังใจน้องเข้าไปด้วยเนาะก็ เนี่ยค่ะ บางทีเราฟังแล้วเนี่ย มันมีหลายมุมมองเนาะในเรื่องของเขาเนี่ยมันมีหลายมุมมองมากเลยดิฉันฟังแล้วดิฉันยังบอกชีวิตมันก็หลายมุมมองแฮะ แต่ว่ามันยังดีที่จบออกมาที่ตอนจบมันยังออกมาสวยอยู่ก็คือได้ปฏิบัติธรรมได้รู้เห็นถึงความเป็นจริงได้วางอารมณ์เป็นได้เหมือนมันยังไม่สายที่แบบชีวิตมันเจอหนักๆแล้วไม่อยากอยู่แล้วว่ะแต่ว่ามันยังมีอะไรตัวช่วยตัวดึงเราออกมาจากจุดภาวะความรู้สึกแบบนั้นนะคะดิฉันฟังแล้วก็แบบ ดีใจกับเขานะเพราะว่าเขายังเด็กอยู่เขาแบบ ยังคิดว่าเขาน่าจะมีอนาคตที่ดีอ่ะคิดเราดูหน้าเขาแล้วบอกน้องน่าจะมีอนาคตที่ดีน้องเป็นอะไรที่ ไม่น่าจะอยู่ในภาวะนะเหมือนณปัจจุบันด้วยซ้ำไปเราดูเขานะคะแต่เราก็ อยากดูจากหน้าตาเขานะคะว่า เราคิดว่าสักวันเขาจะต้องมีอะไรที่ดีกว่านี้อ่ะเราชีวิตเขาจะต้องราบรื่นกว่านี้จะต้องแบบ ออกในจากภาวะที่มัน ดึงชีวิตเขาตกลงดึงชีวิตเขาห่อเหี่ยวดึงชีวิตเขา เศร้าหมองอะไรเงี้ย หน้าตาเขาแบบใสมากเลยนะคะดูแล้วแบบเด็กคนนี้หน้าตาแบบ เหมือนหน้าคนเหมือนหน้าตาคนมีบุญนะคะ <laughs> นะคะ โอเคนะคะขอบคุณมากๆค่ะให้กำลังใจเขาเนาะเราก็เอาเรื่องของเขาฟัง เราก็คิดว่าเหมือนเราฟังดูหนังดูละครแล้วย้อนดูตัวเราเนาะแล้วก็เอามาปรับใช้ว่า คนแต่ละคนกว่าจะผ่านชีวิตนะช่วงหนึ่งมาได้เนี่ยมันเจออะไรหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ เราบางทีเราไปเปรียบเทียบเนี่ยเรารู้สึกว่าเขาบอกว่าให้เราอ่ะดูคนที่ด้อยกว่าเราเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตฉันดีว่ะ <laughs> ฉันดีว่ะที่ฉันไม่ได้เป็นแบบนั้นฉันยังมีชีวิตที่ดีกว่าเขาฉันเป็นแบบนั้นแบบนี้ยังมีอะไรที่ support เราที่แบบคอยช่วยเหลือเกื้อกูลเราแต่บางคนเกิดมาด้วยการดิ้นรนจริงๆเกิดมาด้วยการยืนด้วยลำแข้งจริงๆอะไรเงี้ยค่ะเหมือนพวกดิฉันตอนเด็กๆเลยพูดมาแล้วชีวิตมันเศร้า <laughs> จะเป็นทุกข์มันยากประมาณนี้นะคะ โอเคเนาะ มา เรื่องของใครอีกเนาะ น่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายของวันนี้นะคะ โอเคเนาะดิฉันทำไปกี่นาทีแล้วเนี่ย พี่ท่านนี้เนาะที่อยู่ญี่ปุ่นนะคะ ญาติธรรมช่องเรา มี หลายมุมโลกเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยเนาะที่ตามกัน เขาบอกว่าขออนุโมทนาสาธุบุญกับคุณนาถและญาติธรรมทุกท่านค่ะเนื้อหาคลิปของคุณนาถมีข้อมูลเข้มข้นน่าตื่นเต้น และน่าสนใจมากๆเลยค่ะยินดีด้วยกับญาติธรรมที่ได้มาพบเส้นทางของหลวงปู่ดูค่ะถึงแม้ว่าดิฉันยังเดินต่อแตะต่อแตะฟุ้งมากๆยังไม่เบา ก็ค่อยๆทำจะพยายามทำไม่ห่างจากหลวงปู่นะคะยังเผลอลืมหลวงปู่อยู่บ่อยๆกำลังฝึก ยังสวดมนต์อยู่ทุกวันนะคะ เพียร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 อดทนขอให้พักผ่อนให้สนุกอ๋ออันนี้มันเป็นคลิปตอนที่เราไปนั่นนะคะตามไป คลิปก่อนอาทิตย์ก่อนที่เราไม่ได้ทำเนาะ โอเคเขาบอกว่าพี่ได้ร่วมกองบุญเจ้าภาพสลักชื่อส่วนลำตัวสร้างสมเด็จองค์ปฐมปางเปิดโลกสูง59เมตรที่สาขาเชียงดาวหลวงตามาเพื่อ1กันยาที่ผ่านมานะคะขอเชิญญาติธรรมร่วมอนุโมทนาสาธุบุญในผลบุญกุศลครั้งนี้ด้วย อันนี้ ได้เห็นหลวงตาพูดอยู่ค่ะอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะพี่ขอให้เจริญรุ่งเรืองทางหน้าที่การงานเนาะชีวิตมีแต่ความสุข ตลอดตลอดไปเนาะได้ปฏิบัติธรรมด้วยได้ ทำบุญกุศลได้ทำทานทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยถือว่าเกิดมาคุ้มเนาะเราจะปฏิบัติมากน้อยเพียงใด ได้มากน้อยเพียงใดไม่เป็นไรเนาะขอให้เรามีความเพียรจุดหมายปลายทางของแต่ละคนมันอาจจะ เหมือนกันนะส่วนมากจะเหมือนกันเพื่อหลุดพ้นของทุกข์เนาะเพื่อไม่ต้องกลับมาเกิดอีกหรือว่าถ้าสายโพธิสัตว์แท้ๆก็ เกิดมาเพื่อสร้างสมบุญบารมีในทุกภพทุกชาติที่เกิดนะคะเวียนไปเวียนมาก็ว่าไปเนี่ยสายโพธิสัตว์ท่านจะ ไม่ค่อยกลัวการเกิดการตายเน้นสร้างบารมีนะคะ นั่นแหละค่ะถ้าปฏิบัติไปนานๆเรามีจุดมุ่งหมายว่าเราไม่อยากเกิดว่าชาตินี้มันอาจจะไม่สำเร็จนะ แต่ว่ามัน มีอีกหลายร้อยภพชาติที่รอเราอยู่เราก็ทำไปเรื่อยๆเนาะ เมื่อจิตเรา อยู่กับการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันจะมีความเข้มแข็งค่ะมันจะ ไม่ไหวไม่เอ็นไม่ฟุ้งไม่อะไรถ้าเรา ทำแบบเนี่ย ยืนเดินนั่งนอนไปไหนมาไหนทำอะไรเมื่อไหร่เนี่ย ทำแบบ จริตแต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนเนี่ยแบบเป็นคนที่แบบ มีความเพียรมากบางคนมีความเพียรมากเลย แบบ ลืมก็ลืมน้อยน่ะ อะไรกินจะกินอะไรก็คิดถึงท่านก่อน จะกินอะไรก็แผ่ก่อน จะกินน้ำก็สวดมนต์ เพราะว่าเราสวดตลอดทุกขณะจิตเนาะเรากินเราก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะช่วงเรานะ เราอาบน้ำเราก็สวดมนต์เรากินน้ำเราก็สวดมนต์เรากินข้าวเราก็สวดมนต์เราเดินไปนั่นมานี่เราก็สวดมนต์ให้อาหารหมาแมวเราก็สวดมนต์ มันเป็นบุญหมดเลยอ่ะพูดถึงนะและถ้าคนที่ทำได้แบบเนี้ย บุญ <laughs> เยอะมากเลยค่ะนะให้กำลังใจค่ะพี่ไม่ว่าจะทำยังไงแต่ขอให้มีความเพียรเนาะอาจจะรู้เห็นไม่เหมือนคนอื่นอาจจะฟุ้ง มากๆแต่ว่า ด้วยการทำไปทุกวันหลายวันหลายเดือนหลายปีเข้ามันก็จะ เห็นและรู้เห็นและตามความเป็นจริงและถ้าเราเพียรจริงๆเราอยากได้จริงๆเราอยากรู้เห็นเหมือนคนอื่นจริงๆเราอยาก ประสบผลสำเร็จเห็นอะไรบ้างในสิ่งที่เราปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะดิฉันว่ามันเห็นอยู่แล้วล่ะแต่ว่ามันมากน้อยต่างกันของแต่ละคนนั่นนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็ให้กำลังใจเนาะมันเริ่มหนาวแล้วค่ะดิฉันเริ่มสั่นละ ให้กำลังใจในการปฏิบัติค่ะแล้วก็ลูกหลานปู่ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเนาะ บุญใดกุศลใดที่ดิฉันได้ทำมานะคะก็ขอให้ แผ่ให้กับทุกคนที่ดูเราอยู่นะตอนนี้เนาะแล้วก็ขอให้ประสบผลสำเร็จใครที่มีทุกข์มากๆเนี่ยยิ่งต้องเพียรเนาะ อย่าให้กรรมมันจับเราได้เมื่อมันจับเราได้เนี่ยมัน <laughs> ถ้าบุญเรามันไม่มีเนี่ย มันสามารถเอาชีวิตเราไปได้เลยเนาะเจ้ากรรมนายเวรอะไรเงี้ยค่ะนะคะก็ขอให้ ทำต่อไปเนาะเราก็มีใครมีอะไรก็มาแชร์ให้กันฟังนะคะเราก็จะเอามาเล่าให้กันฟังเพื่อเป็นแรงกำลังใจเนาะในการปฏิบัติทุกวันทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยค่ะโอเคค่ะวันนี้ลาไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ